ปัญหา คนเก่งแก้ คนโง่กลุ้ม ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอรบกวนท่าน กรุณาช่วยกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และกดรูปหัวใจ ให้การสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำบทความดีๆ มีสาระต่อๆไป กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง รายได้ที่ท่านให้การสนับสนุนช่องนี้ ข้าพเจ้าจะนำไปสมทบกับเงินของข้าพเจ้าส่วนหนึ่ง เพื่อจัดหาอาหารแจกจ่ายกับผู้ยากไร้ต่อไป คนเราเกิดมาทุกคนล้วนต้องมีปัญหากันทั้งนั้น ไม่ว่าเศรษฐีหรือยาจก ไม่ว่าผู้สูงศักดิ์หรือคนต่ำต้อย ปัญหาจึงเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าปัญหาใหญ่ ปัญหาเล็ก ปัญหาหนัก ปัญหาเบา ปัญหาการดำเนินชีวิต ปัญหาการงานการประกอบสัมมาอาชีพ ปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัว ปัญหาสร้างความทุกข์ สร้างความกลัดกลุ้มมากมายให้แก่คนส่วนหนึ่ง สร้างความกลัดกลุ้มพอประมาณให้กับคนอีกส่วนหนึ่ง และแทบไม่ได้สร้างความกลัดกลุ้มให้แก่คนส่วนน้อย ปัญหาระดับหนึ่งสำหรับคนหนึ่ง แม้จะเล็กเท่าขี้ผง แต่สำหรับเขาแล้วมันใหญ่เท่าภูเขา อาจจะถูกภูเขาทับแบนก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งปัญหาที่ใหญ่ใหญ่เท่าภูเขา แต่สำหรับเขาแล้วมันอาจจะเล็กเท่าขี้ผง เขาใช้แค่ลมปากเป่าเท่านั้น มันก็ฟุ้งกระจายหายไปกับสายลม เหตุไฉนมันจึงแตกต่างกันมากมายอะไรเช่นนี้ อันปัญหานั้นแก้ได้ด้วยปัญญา ผู้ที่ไม่มีความกลัดกลุ้มจากปัญหา เพราะเขาได้ใช้สติปัญญา ใช้ความเก่ง ใช้ความปราดเปรื่องในการแก้ปัญหา ในขณะที่คนอื่นๆกลัวปัญหา แต่เขากลับชอบปัญหา ในขณะที่คนอื่นๆเห็นปัญหาเป็นยาขม แต่เขากลับเห็นปัญหาเป็นขนมหวาน ในขณะที่คนอื่นๆเห็นปัญหาเป็นวิกฤต แต่เขากลับเห็นปัญหาเป็นโอกาส ในขณะที่คนอื่นๆเห็นปัญหาเป็นความยุ่งยาก แต่เขากลับเห็นปัญหาเป็นความท้าทาย จริงๆแล้วโลกทุกวันนี้เจริญก้าวหน้าขึ้นมาได้ เพราะมีปัญหา และได้คนเก่งคนมีสติปัญญามาแก้ปัญหา ดังคำที่ว่า go with the problem หากโลกนี้ไม่มีปัญหา ไม่มีคนเก่งมาแก้ปัญหา วันนี้เราอาจจะยังคงเป็นคนป่าที่ใช้กระบองล่าสัตว์อยู่เหมือนเดิมก็ได้ ส่วนผู้ที่ต้องกลัดกลุ้มอยู่กับปัญหา เหตุเพราะเขาขาดสติปัญญา โง่เขลาเบาปัญญา เพราะเขาขาดความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ทำให้เขามิอาจตีปัญหาให้แตก ไม่อาจตีปัญหาให้ตกได้ เขาจึงต้องจมปลักอยู่กับความทุกข์ของปัญหา จมปลักอยู่กับความกลัดกลุ้มในปัญหา หาทางออกไม่ได้ แก้ปัญหาไม่ได้ ทั้งที่ปัญหานั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรก็ได้ ถึงขั้นหนีปัญหาอาจจะไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ก็ได้ ยกไปเป็นปัญหาข้ามชาติ การแก้ปัญหาด้วยการหนีปัญหาเช่นนี้ไม่ถูกต้อง ปัญหานี้จะตามเราไปชาติหน้า และอาจจะหนักกว่านี้อีกหลายเท่า ที่เป็นความเชื่อในหลักธรรมะ วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา คือการแก้ไขที่ตัวเรา พัฒนาตัวเราให้มีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะปัญหาบางเรื่องความรู้ทางโลกอาจจะแก้ไม่ได้ เช่นปัญหาการเกิด แก่ เจ็บ ตายเป็นต้น และบางปัญหาเราอาจจะต้องใช้การปลงหรือการปล่อยวาง หลักธรรมะที่ดีมากวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาลดการกลัดกลุ้มกับปัญหา คือการทำสมาธิ เพราะการทำสมาธิจะทำให้จิตของเราไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้จิตของเรานิ่ง จิตที่นิ่งจะทำให้มีพลังจิต พลังจิตก่อให้เกิดปัญญา ปัญญาจะนำพาเราไปสู่หนทางแห่งการแก้ปัญหาได้สำเร็จ จงอย่าขังตัวเองอยู่ในห้องมืดแห่งปัญหาด้วยความกลัดกลุ้ม จงเปิดประตูหน้าต่างออกไปให้แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามาขับไล่ความมืดมิดออกไป จงเปิดประตูหน้าต่างของหัวใจให้แสงสว่างแห่งปัญญาสาดส่องเข้ามาขับไล่ความมืดมนของปัญหาให้ออกไปเพื่อให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจิดจรัสสว่างไสว ด้วยความปรารถนาดีจากก.พรพันธ์ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดโปรดให้อภัยด้วย และหากท่านเห็นว่าบทความนี้พอมีสาระประโยชน์บ้าง โปรดแชร์ต่อไปยังญาติสนิทและมิตรรักของท่าน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ที่ดีๆให้แก่กัน อันเป็นธรรมทาน ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดี